มาบูไฮกลับมาสนุกกับเจเจอิงฟ้าใน อิงฟ้าพาแตกกับเกม Candy Burst อ๋อ เธอชอบไหม Candy ทุกคนอันนี้อีเจคือ lover Candy lover ตัวจริงกินให้ฟันทะลุนะมาดูหน่อย เริ่มจาก scatter มีน้อยเนาะแล้วก็ Candy Star หัวจงหัวใจแล้วก็สัญลักษณ์พิเศษอย่างจรวดอย่างระเบิดแล้วก็ของหวานลึกลับ ก็คือ feature ใดๆน่าสนใจมีลูกเล่นมีเรื่องราวความอร่อย มีเรื่องราวหวานเจี๊ยบใครชอบกินอะไรที่มันแบบหวานหวานหวานเจี๊ยบ ต้องดูเกมเนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองแบบเบาๆให้ดู แต่ก่อนอื่น ก่อนอื่น รับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นตามเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ อ่ะ มาสนุกกันต่อมาสนุกกันต่อ เป็นอีกหนึ่งเกมนะจ๊ะที่มีความเฉียดไปเฉียดมาเนาะ ก็ ต้องบอกก่อนว่าเคยแอบแอบ สวยมาแล้วระเบิด บัม แชร์แค่ แชร์ดอลเฮ้ย เฮ้ย พอสอคะ รัวเกินไปไหมคะแบบนี้ รับมาสามร้อยสี่สิบเนาะเนาะ เนาะเนาะ อย่างที่ว่าเมื่อสักครู่ อย่างที่ว่าเมื่อสักครู่นะทุกคน เคยแอบมาเฉียดเฉียด เข้าเข้าออกออกโก้อะไรบนบาร์นะแต่ก็ต้องบอกเลยว่า กระซิบนะอันนี้ รู้กันแค่เรา เธอเห็นไหม ที่เจเจกำลังจะบอกว่า มันแตกง่ายค่ะ อันนี้รู้แค่เราอู้ของหวานลึกลับมาแล้วจริงๆเขาเรียกว่าของหวานปริศนามั้งเออแต่ว่าอีเจ้มันติดว่าเป็นของหวานลึกลับแล้วก็แบบช็อกโกแลตระเบิดบอมอะไรแบบเนี้ย ก็มันติดปากอะเนาะอ่าเนี่ยของหวานลึกลับมาอีกเข้าอีกอะไรเข้าดี เธอคิดว่าอะไรจะเข้าส้ม เน้นเน้น เน้นเน้นเฮ้ย scatter โผล่มาสองแล้วนะ เบิ่มแตกไปอีกหนึ่งโอ้ยไม่เข้าหรอรับมาอีกสามร้อยเก้าสิบเสียดายจมเสียดายจมมา ปรับมานะที่หนึ่งร้อยบาทไม้กลางๆที่ อีเจชอบเออ มันต้องแบบนี้ค่ะ อย่างนั้นแหละ สวยมากลูกหลาวลูกหลาวทำดีมากลูก แตกให้มันสนั่นหวั่นไหวแตกให้ทุกคนรู้สึกว่ามันลาวูอ่ะเข้าใจปะลาวูอ่ะ ว้าว ว้าว อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นเลยโอ้โห อะไรจะเข้า ส้มเข้าอีกแล้ว มันมันเลิศเกินไปปะแบบนี้มันเลิศเกินไปปะ แตกช้ำแตกดีสล็อตแตกง่าย Candy Bird ค่าย พี จี ดีงามดีเลิศอวยยศ นี่แบบ อย่างที่เล่าไปเคยโฉบเฉี่ยวหลายครั้งและ ค้นพบแล้วว่าเออนางแตกง่ายยิ่งไม้เบายิ่งแตกอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นประมาณนั้น แต่ก็ขอกระซิบเหมือนเดิมนะว่าไม้หนักก็แตกดีเอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเล่นให้ดูแต่ว่าตอนนี้ขอไปแบบ ค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะเนาะเธอเนี่ยเธอเห็นไหมเข้าสองแบบสามแบบสี่แบบ ในไม้เดียวนะเบ็ดแค่ห้าสิบรับมาเลยร้อยหนึ่ง รับอีกเจ็ดสิบโอ้โห นี่คือเบ็ดหลักสิบให้ดูเลยเบ็ดหลักสิบให้ดูเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเธอเห็นไหมเนี่ยเนี่ย ชนะชนะ win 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 อยู่ตลอดเวลา เฮ้ยมันดีนะ มาอีกแล้ว มามาลุ้นอุ๊ยอะไรอ่ะเข้าเข้า feature สอง feature อย่างเงี้ยบอม ว้าว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ไม้เดียวนะ ไม้ละห้าสิบไม้เดียวนะทุกคน ห้าร้อยเจ็ดสิบ เวอร์เกินไปปะ เวอร์เกินไปปะ เวอร์มาก ยังไงจ๊ะ เช็ดแค่ ตอนนี้ ทำกำไรแล้วตอนนี้ทำกำไรมาแล้วเด้อสาวลุ้นต่อลุ้นต่อเป็นกำลังใจให้กันต่อ มาเดี๋ยวลอง bet แบบสูงขึ้นอีกนิดสักสิบรอบ ลุ้นสักสิบรอบแบบลุ้นลุ้น และทุกคนสังเกตนะว่าช่วงเนี้ยสัญลักษณ์ที่มีอัตราการจ่ายสูงอ่ะก็มาลอดเล่นเยอะแยะมากไม่ว่าจะเป็นรูป star รูป heart หรือรูปเยลลี่สี่เหลี่ยมวงกลมใดๆก็คือมาเต็ม มาเต็ม เพราะว่ามีบางเกมนะเพราะว่ามีบางเกมหรือบางช่วงนะก็คือจะมีแต่เยลลี่แบบจ่ายเบาอ่ามาแล้วระเบิดมาอู้หู feature เข้าสองแบบติดอือหือและ สวยงาม รับมาหกร้อยหกสิบอะไม้เนี่ย เธอเห็นปะ คุ้มอิ่มจุกฟันผุ ก็แค่หาหมอ เออ ก็เคี้ยวไปเลยสิจ๊ะ ฉันรู้ว่าเป็นของโปรด ใครหลายๆคน ซึ่งเจเจอิงฟ้า ก็คือเป็นของโปรดเหมือนกัน เออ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 อะไรกันนี้ อะไรกันนี้ อะไรกันนี้ แกล้งกันหรือเปล่า แกล้งกันหรือเปล่า โอ้ นึกว่าโดนแกล้ง โอ้โห ปั้นรัว ปั้นรัว ปั้นรัวลืมมา เดี๋ยวลองไม้หนักกว่าเดิม หนักกว่าเดิม โชว์ให้เพื่อนๆได้ดู โชว์ให้เพื่อนๆได้ดู โชว์ให้เพื่อนๆได้ดูไปพร้อมๆกัน ดูจากสภาพ ก็ต้องปรับรถนิดนึง อย่ามือไวใจไวนะ ให้ดูจังหวะ ให้ดูจังหวะดีๆนะทุกคน เดี๋ยวดูจังหวะดีๆนะ ไรรัวเพลินนะไม่ได้นะเธอ ต้องเลี้ยงเกมดีๆ รับอีก หนึ่งพันเก้าสิบ มา มา จังหวะนี้แหละเธอลุ้นนะ ลุ้นนะ มีโอกาสครั้ง <gasps> เข้าสวยมาก ระเบิดแตก ของหวานลึกลับแตกจรวดปรึ๊ด อู้เข้าอีก เฮ้ย สวย เฮ้ย เฮ้ย มาแน่ มาแน่ จังหวะนี้ อือหือสวยมาก ระเบิดเข้าจรวดเข้าของหวานปริศนาเข้าและ scatter เข้า ไม้เดียวจบครบทุกฟีเจอร์รับมาเหนาะเหนาะ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท และชนะรางวัลการหมุนฟรี สิบ รอบ เงินรางวัลทั้งหมดจะคูณสอง เงินรางวัลจาก Candy Bird ก็จะคูณสิบเธอมาลุ้น และฉันได้ scatter ไม้ละ หนึ่งพัน มันเกินไปแล้ว สวยมาก รับมาแบบถล่มทลายหมื่นสี่ไปแล้วนะจ๊ะ แป๊บเดียว รับมาอีกปรึ๊ด โอ เอ็ม จี สวยงามมาก รางวัลรวมคือคูณสองทันทีทุกๆครั้งในการแตกเธอและเธอดู นางแตกสวย แตกเข้า แตกสะบัด แตกกระจายกระจอง เธอคิดว่ามันจะไปสุดที่ตรงไหน พวกเธอคิดว่ามันจะไปสุดที่ตรงไหน ฟีเจอร์ Candy Bird คูณสิบ เอาดิ เอาดิ <gasps> โอ้ เลือกแตกรางวัลใหญ่ เลือกแตกรางวัลใหญ่ก็คือเป็นฟีเจอร์ Candy Bird ที่ฟูฟ้ามาก ฟูฟ้ามาก สวยมาก รับรางวัลก้อนโตมา สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ไม้เดียวนะ ไม้เดียวนะ ย้ำ ฮ่า มันอิ่มความสุขจนล้นออกปากอยู่แล้ว นอนตะแคงยังไม่ได้เลย มันจะไหลออกทางหู บอมมันสวยมาก สวยมากดีมากอวยยศเป็น เป็นการเข้า free game ที่ฟูฟ้าอลังการแตกแตนถล่มทลายที่สุด ที่สุด ให้เลยจังหวะนี้คือจีเกินไปแล้ว สิบ การหมุนฟรีเงินรางวัลรวมอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท กดไลค์ยัง กดแชร์ยัง คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เจเจอิงฟ้าด้วยไม้ละ หนึ่งพัน บาทบวกมา แปดหมื่น น่ะ และเข้าฟรีเกมไม้เดียว เจ็ดหมื่น เกือบไม่รอดเกือบสู่ขิตแต่รอด อย่าลืม อย่าลืม รับชม Subscribe ไว้เลยจ้ะ